สวัสดีครับ ในที่สุด Microsoft ก็ได้จับเอาความสามารถของ Python มาใส่ไว้ใน Microsoft Excel ซึ่งเพิ่งเปิดตัวมาไม่กี่วันนี้เองนะครับ เนื้อหาในวันนี้ผมจะมาแนะนำว่าเอ๊ะเราจะเอาตัว Python มาใช้กับ Excel ได้ยังไงบ้าง แต่ว่าอย่างแรกนะครับ เราจะต้องมาดูว่าเวอร์ชันของ Excel นะครับ เป็นเวอร์ชันอะไร ตอนนี้นะครับ คนที่จะใช้ได้จะต้องเป็น Beta Channel User นะครับ ก็คือของผมเนี่ยเป็น Beta Channel สมัครไปนะครับ เวอร์ชันก็คือ สองสามศูนย์เก้า นะครับ ซึ่งในนี้นะครับมันจะมีตัว Python มาให้ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแบบคร่าวๆก่อน สมมุติผมมีข้อมูลอันนี้ของจังหวัดในประเทศไทยเนี่ย สมมุติว่าผมต้องการใช้ความสามารถที่อยู่ใน Python แล้วกัน สมมุติผมต้องการ reverse string ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะ ผมสามารถพิมพ์ตัวเท่ากับ py เข้าไป อันนี้ต้องกดแท็บต่อนะครับ อย่ากด enter นะครับ กดแท็บหนึ่งครั้งเราจะเห็นเนี่ยสัญลักษณ์ข้างหน้าจะมี py แล้วอยู่ใน background เขียวๆเนี่ย แสดงว่าตอนนี้เราสามารถใช้ตัว Python ได้ละ อย่างเช่นผมมาคลิกที่เซลล์ ซี สอง มาดูนะครับ เอาแค่นี้ แล้วถ้าเราแค่กด enter นะครับ มันจะเป็นการแค่ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เราถ้าต้องการให้คำสั่งนี้ประมวลผลนะครับ จะต้องกด Control Enter นะฮะ นะ และอันนี้มันจะส่งชุดคำสั่งไปรันบนคลาวด์นะครับ อันนี้จะไม่ได้รันบนเครื่องเรานะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงทดสอบอาจจะมีช้าบ้างนะครับ แล้วแต่ช่วงเวลา แล้วตรงนี้จะเป็น Data Card นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยก็จะพอคลิกเข้าไปมันก็จะบอกว่าอันเนี้ยเป็น Python แล้วก็ตัวเนี่ย ซี สอง เป็น string แบบนี้นะครับ มีค่าว่าเชียงราย อ่ะ คราวนี้มาดู แล้วถ้าผมจะเข้าไป edit ก็ double click ไป อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูว่าใน Python นะครับ string เนี่ยเราจะมี method ชื่อ upper ใช่ไหมครับ ถ้าผมพิมพ์แค่นี้นะฮะ แล้วก็กด Control Enter เข้าไป สิ่งที่ได้เห็นไหมครับ คราวนี้เนี่ยเชียงรายเนี่ยจะกลายเป็นตัวใหญ่ แล้วเนื่องจากอันนี้นะครับ ตัว Excel สามารถเรียกใช้ตัว function ใน Python ได้เนี่ย ผมก็สามารถ Copy ลงมาเหมือนสูตรปกติเลย เดี๋ยวนะฮะ Copy ลงมาพูดง่ายๆอันนี้มันเหมือนกับว่ามันจะยิง เอ พี ไอ ไปหาตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Python นะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้การเป็นตัวใหญ่แล้วก็มาดูสูตรนะครับ เราสามารถใช้แบบปกติได้เลย Formula Text เนี่ย Formula Text ของตัวนี้ มาดูว่าข้างในมันเก็บกันยังไงนะครับ มันก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นตัว Python py แล้วก็ เอ็ก แอล ซี สอง ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็เรียกใช้ upper ส่วน comma หนึ่งนะครับ จะให้ส่งค่ากลับมาเป็นตัวเนี่ยตัว Python เดี๋ยวผมก๊อปตรงนี้ลงมาส่วนหนึ่งนะฮะ ได้เข้าใจว่าไอ้ตรงนี้สูตรทำไมมันมี คอมมาหนึ่งนี่คืออะไรนะครับ คอมมาหนึ่งคือตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าผมมาคลิกที่ตรงคอลัมน์ H เนี่ย แล้วตรงนี้นะครับ ตรงที่สูตรตรงนี้เนี่ย มันจะส่งค่ากลับมา สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง เป็น Python Object แบบที่ สอง คือ Excel Value สังเกตว่า Python Object เนี่ยมันจะมีตัว Data Card เนี่ยสัญลักษณ์แบบเนี้ยอยู่ แล้วเลขหนึ่งหมายถึงว่าส่งค่ากลับมาเป็น Python Object ถ้าผมเลือกตรงนี้นะครับ ดูตรง เอช สอง นะครับ เลือกเป็น Excel Value เนี่ย ตรงนี้จะกลายเป็นเลขศูนย์ละ ข้างหลังสังเกตนะครับ ส่วนเซลล์อื่นยังเป็นเลขหนึ่งอยู่เลยเห็นไหมครับ แล้วก็คราวนี้มันจะโชว์แบบที่ไม่มีตัว card ข้างหน้านี้อยู่นะฮะ คราวนี้ผมเข้ามา edit ตรงนี้ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมต้องการฟังก์ชันที่จะ reverse ตัวอักษรนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไป อันนี้ reverse ด้วยทำเป็น upper ด้วย ผมก็เนี่ยใช้ slicing colon colon ลบหนึ่งแบบนี้เนี่ย อันนี้สำหรับคนที่ใช้ Python มาก่อนก็จะเข้าใจตัวนี้ ผมกด Control Enter เห็นไหมครับ คราวนี้เชียงรายก็จะพิมพ์กลับหลังมาละ ซึ่งตรงนี้ผมก็ copy สูตรลงมา แล้วเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะยิง เอ พี ไอ ไปนะครับ เพื่อขอให้ตัว Cloud เนี่ยคำนวณออกมาเห็นไหมครับ เราก็จะได้อันนี้อ่าคราวนี้แล้วตรงนี้มันสำคัญยังไง ก็ Excel ก็มีฟังก์ชันให้ทำเยอะแยะเลยนะครับ ผมมาที่ฟังก์ชันตรงนี้มาดูตัวอย่างตรงนี้แล้วกัน อันนี้ผมมีเขียนฟังก์ชันว่าจะให้ลบตัวที่ไม่ใช่ตัวเลขทิ้งเนี่ย ถ้าเขียนโดย Excel ก็คงใช้เวลาพอสมควรแล้วก็สูตรก็จะยาว แต่ถ้าเขียนด้วย Python นะครับ เดี๋ยวผมใช้ Formula Text ตรงนี้ให้ดูนะครับว่าสูตรข้างในมันเป็นยังไงนะครับ สูตรข้างในก็บอกว่าเนี่ยผมมีฟังก์ชันชื่อนี้ คราวนี้และไอ้ฟังก์ชันนี้มันอยู่ในไหนนะครับ ผมสามารถเขียนฟังก์ชันไว้ที่หนึ่ง อย่างเช่นในนี้ผมเขียนไว้ที่ เอ สอง เนี่ย ถ้ามาดูนะครับตรงนี้เนี่ย เอ สอง อันนี้เป็นโค้ดของภาษา Python เลยนะครับ ผมมีฟังก์ชันชื่อว่า remove non-numeric แล้วก็ผ่านค่าเข้ามาหนึ่งตัวนะฮะ เป็น string ตรงนี้จริงแล้วถ้าผมเขียนให้ดีก็ใช้ type hint ไปด้วย str แบบนี้ แล้วตรงนี้ return ค่าเนี่ยก็บอกว่ากลับมาเป็น string แล้วผมยังมีฟังก์ชันแปลงพื้นที่ไร่ขีดงานขีดวาเนี่ยให้เป็นทั้งหมดกี่ตารางวา ผมก็เขียนด้วย Python นะครับ แบบนี้เนี่ย แล้วคนที่เคยใช้ตัวอารมณ์แบบ Notebook Jupyter Notebook เนี่ย ถ้าสังเกตบรรทัดสุดท้ายเนี่ย ผมใส่ข้อความ py function เข้าไปเนี่ย ซึ่งให้คิดว่าเซลล์ของแต่ละเซลล์ใน Excel นะครับ เหมือน หนึ่ง เซลล์ในตัว Jupyter Notebook เนี่ย เพราะฉะนั้นมันจะส่งค่าสุดท้ายกลับมาที่เซลล์ ซึ่งถ้าบอกแบบนี้เราจริงแล้วมันก็คือการพิมพ์เนี่ย มันก็จะโชว์ค่า py function กลับเข้ามา อันนี้ผมกด Ctrl Enter เนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ py function ก็คือตัวนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งการทำแบบนี้ได้ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ทิ้งให้ดูนะครับ มันเหมือนกับว่าเราสามารถเรียกใช้ตัว Python function อย่างเช่นผมพิมพ์เท่ากับ py แล้วก็แท็บไป แล้วผมพิมพ์ remove นะครับ เนี่ยมันก็จะเจอตัว remove non numeric ซึ่งเป็นตัว function ที่เมื่อกี้ผมเขียนขึ้นมาเนี่ยนะผมก็กดแท็บไป แล้วก็กดวงเล็บคราวนี้ก็ผ่านค่าเข้าไป x เจ็ดแปดขีดสองแบบนี้เนี่ย ให้คิดว่าตัวนี้ก็เหมือนเซลล์ธรรมดานะครับ พอได้เสร็จกด Ctrl Enter และอันนี้มัน busy ก็คือส่งไปคำนวณเห็นไหมครับ rx ขีดขีดทั้งหลายก็จะโดนลบทิ้งเหลือกลายเป็น เจ็ดแปดสอง นะครับ แล้วถ้าเราอยากจะให้มัน return กลับมาเป็นตัว Excel value ก็มาเลือกตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญอย่างเช่นตรงนี้มันมี เอ็ก แอล ก็คืออ้างถึงเซลล์ บี ห้า เนี่ย แล้วถ้าผม copy ลงมานะครับ มันก็จะได้ relative absolute reference แบบที่เราต้องการเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็สูตรตัวนี้ก็ไปใช้กับเซลล์ถัดๆไปได้อย่างเช่น บี เค เค หกหกสอง อยู่ในวงเล็บเนี่ย ตัวที่ไม่ใช่ตัวเลขก็ถูกลบเห็นไหมครับ ตอน copy สูตรลงมาจาก เอ็ก แอล บี ห้า ก็เป็น บี หกเจ็ดแปดเก้า แบบนี้เป็นต้น ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะสะดวกมากเลยนะครับ คราวนี้ผม demo ตัวพื้นที่ตรงนี้ให้ดูนะครับ ผมก็มาตรงนี้ ผมก็พิมพ์เท่ากับ py นะครับ กดแท็บหนึ่งครั้งเข้าสู่โหมดอันนี้ แล้วผมรู้ว่ามีชื่อ function ชื่อว่าไทย เนี่ย ตรงนี้พอพิมพ์ไทยปุ๊บ มันขึ้นบอก Thai area to square var เนี่ย ผมดับเบิลคลิกหรือกดแท็บก็ได้ แล้วก็รับค่าเข้ามาหนึ่งตัวคือพื้นที่ที่เป็นแบบไร่ขีดงานขีดวาเนี่ย ผมก็วงเล็บไปแบบนี้กด Control Enter เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ ออกมา อย่างเช่น หนึ่งไร่ก็คือ สี่ร้อย ไปแล้ว สาม นี่ก็คือเอามาคูณด้วยร้อยแล้วก็ ยี่สิบ บวกเข้าไป เราก็จะได้พื้นที่แบบนี้ แล้วอันนี้ผมต้องการให้ส่งค่าเป็น Excel value ธรรมดา นะแล้วผมก็ดับเบิลคลิกลงมาได้ คือการทำแบบนี้ได้นะครับ เราสามารถบอกว่างั้นเอาตัวนี้สมมุติว่า คูณด้วย สิบ สมมุตินะครับ เห็นไหมครับว่าได้ เจ็ดพันสองร้อย ก็เป็นเหมือน Excel value ธรรมดาเลย หรือว่าจริงๆแล้วต่อให้เป็น Python Object ที่ส่งค่ากลับมาค่าเดียว อย่างเช่นที่ผมสลับกลับมาเป็น Python Object นะครับ ให้ดูตัวแรกเนี่ย มันก็ยังเอามาคูณด้วย สิบ ธรรมดาได้เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือตัวความสามารถในการสร้าง function ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ตัว Excel เนี่ยมันจะทำงานอย่างนี้นะครับ Python ที่อยู่ใน Excel เนี่ย มันจะทำงานจากซ้ายไปขวาบนลงล่างนะครับ เพราะฉะนั้น function ของเราเนี่ยคือถ้าดีที่สุดก็จะต้องอยู่ตรงตัวแรกนะครับ อย่างเช่นในที่นี้ผมอยู่ที่ เอ สอง เพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่ใต้ เอ สอง เนี่ยก็สามารถเรียกใช้ตัวนี้ได้ แต่ถ้าผมบอกตรงนี้นะครับ บอกว่าเท่ากับ py นะครับ จริงแล้วเท่ากับ py tab เนี่ย เราใช้ คีย์บอร์ด shortcut ก็ได้นะครับ ก็คือ Control Alternate Shift แล้วก็ตัว P เนี่ยก็ได้เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วผมก็ว่าไทย สังเกตว่ามันไม่มี IntelliSense ขึ้นมานะครับ คือมันหาไอตัว Thai Area Function เมื่อกี้ไม่เจอละนะครับ แต่ถ้าผมมาพิมพ์ตรงนี้ Control Alternate Shift P แล้วก็พิมพ์คำว่าไทยเนี่ย เห็นไหมครับ ตรงนี้มันโชว์ function ขึ้นมาให้เราได้นะครับ ตรงนี้เนี่ย ส่วนเมื่อกี้มันจะไม่มีนะฮะ นั่นก็คือพวก function ต่างๆ ควรจะอยู่ข้างบน แล้วถ้าเราเขียน function ไว้ที่ในชีตนี้ แล้วเราจะไปใช้ในชีตอื่นได้หรือเปล่า คำตอบคือได้ แต่ว่าชีตอื่นจะต้องอยู่หลังชีตนี้ อย่างเช่นอันนี้ชีตชื่อ เอฟ เอ็น นะครับ ถ้าผมไปเรียกใช้ในชีตอื่น อย่างเช่นผมต่อท้ายชีตเข้าไปอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ย แล้วสมมุติว่าผมมีพื้นที่ สอง ไร่ หนึ่ง งานกับ สิบ ตารางวาแบบนี้ ผมพิมพ์เท่ากับ py tab แล้วก็พิมพ์ thai เนี่ย ตรงนี้ก็ยังเห็น Thai area to square var นะครับ สามารถใช้ได้ แล้วก็ผ่านค่าตัวนี้เข้าไป กด Control Enter นะครับ ได้ เก้าร้อยสิบ แต่ถ้าชีตเบอร์สองอยู่ก่อนตัวที่ผมสร้าง function ก็คืออยู่ในชีต เอฟ เอ็น เนี่ย ถ้าผมย้ายมาสมมติตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วตรงนี้ผม run ใหม่เนี่ย มันจะหาไม่เจอนะครับ แล้วตรงนี้มันจะ diagnostic บอกว่าเป็น name error Thai area to square var เนี่ย not defined เพราะตอนนี้ชีตสองมันอยู่ก่อนอันนี้ งั้นถ้าผมย้ายออกไปนะครับ หลังชีตนี้ แล้วก็กลับมาเลือกสูตรไว้แล้วก็ Control Enter นะครับ คราวนี้ก็คำนวณได้ แล้วตัวนี้ถ้าผมเปลี่ยนค่าในเซลล์ของ Excel สมมุติอันนี้กลายเป็น ศูนย์ ตารางวาแบบนี้เนี่ย ดูนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นกับตัว ซี สาม นะฮะ เดี๋ยวตัวนี้มันก็จะมีการคำนวณ เห็นไหมครับ เหลือ เก้าร้อย ละ แบบนี้นะ อันนี้ก็คือวิธีการเขียนนะครับ ก็ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ สวัสดีครับ